เด็กที่ถูกทำแท้งนั่นแหละก็คือเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่
เด็กที่ถูกทำแท้งนั่นแหละก็คือเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่
วันนี้แสงธรรมนำใจนำบทความเจ้ากรรมนายเวรจากการทำแท้งจากเคล็ดแก้กรรมหนักที่มาจากลูกแบบทันตาเห็น โดยทอธรรมรักษ์และจิตวชิระมาเล่าให้ฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล พร้อมแล้วไปกันเลย เด็กที่ถูกทำแท้งหรือถูกฆ่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์ก็กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผู้ที่ทำแท้งไปเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิต หรือเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ต่างภพภูมินั่นเอง ดวงวิญญาณย่อมผูกจิตอาฆาตต่อผู้สร้างกรรมไว้ และเขาจะกระทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่ฆ่าเขาทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอน จนกว่าเขาจะให้อภัย และการที่เขาจะให้อภัยนั้น ก็คือต้องได้รับบุญกุศลที่ผู้ที่ทำแท้งนั้น ได้ทำบุญอุทิศบุญไปให้ และแสดงความจริงใจ ในการบอกกล่าวให้เขารับรู้ ในเรื่องของการให้อโหสิกรรมนั้น ล้วนอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งสิ้น ว่าเขาจะให้อโหสิกรรมหรือไม่ให้เป็นสิทธิ์ของเขาไม่มีใครไปบังคับเขาได้ เพราะเขานั้นเป็นผู้ที่ถูกกระทำ เป็นผู้เสียหาย เป็นผู้ที่ตายเหมือนกับที่คนเรานั้นเป็นหนี้ เจ้าหนี้เขาจะยกหนี้ให้หรือไม่อยู่ที่เขาทั้งสิ้น โลกนี้ไม่มีสิทธิ์ไปคิดเองเออเองว่า เขาต้องยกโทษให้วันนี้หรือพรุ่งนี้ และคนที่ทำแท้งแม้จะปฏิบัติธรรม ทำบุญมาก และอุทิศไปให้เขาตลอดเวลา แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นนั้น มีอยู่3สาเหตุคือ สาเหตุที่1 เจ้ากรรมนายเวรเขายังไม่พอใจ ในสิ่งที่เราชดใช้ หรือยังอาฆาตอยู่แรงมาก สาเหตุที่2 มีการทำแท้งงอหลายครั้งหลายหน ไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรรายหนึ่งจะยอม สาเหตุที่3 อาจจะมีผลตามในเรื่องอื่นมาส่งผลรวมอยู่ด้วย แม้จะหมดกรรมในเรื่องการทำแท้งแล้วก็ตาม รวมถึงการประพฤติในปัจจุบัน ยังไม่ถึงขั้น ซึ่งจะทำให้เกิดสุขได้ เช่นยังขี้เกียจ ยังผิดศีล ยังไม่ทำเหตุและปัจจัยตรงกับผลที่อยากได้อยากมี ซึ่งต้องพิจารณาไปทั้ง3อย่างประกอบกันด้วย ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าการทำแท้งจะทำให้เด็กนั้นกลายเป็นดวงวิญญาณที่ต้องเร่ร่อนไปเกิดที่ไหนไม่ได้เขาจะเกาะติดอยู่กับแม่ตลอดเวลาเมื่อแม่เข้าบ้านเขาก็เข้าไปไม่ได้เพราะเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปก็ต้องเกาะอยู่ตามรั้วหน้าบ้านตามต้นไม้บ้างตามเสาบ้างรอให้แม่ออกมาให้เกาะใหม่ ซึ่งในระหว่างนั้น ก็อาจจะต้องเจอกับดวงวิญญาณที่เป็นสัมภเวสีเหมือนกันแต่เป็นผู้ใหญ่กว่ามารังแก หรือคอยทำร้ายเขาซึ่งต้องมีจำนวนมากอยู่แล้วในสถานที่แห่งหนึ่งไม่ว่าที่ไหนก็ตามถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาถูกแกล้งถูกทำร้ายและไม่มีโอกาสที่จะรับส่วนบุญได้เพราะอาจจะโดนวิญญาณอื่นแย่งไปเขาย่อมจะโกรธแค้นคนที่ทำให้เขาตายก็คือคนที่เป็นแม่เป็นอย่างมากและรองลงมาก็คือพ่อหรือผู้ชายที่ทำให้เขาได้ปฏิสนธิ ทั้งนี้รวมถึงหมอเถื่อนและไม่เถื่อนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ที่เขาจะอาฆาตอย่างแรงและจะทำทุกวิถีทางให้คนเหล่านี้ต้องได้รับทุกข์เหมือนกับที่เขาได้รับอยู่จนกว่าเขาจะคลายความโกรธความอาฆาตลงและเมื่อเขาได้รับสิ่งที่เขาพอใจ ซึ่งส่วนมากก็คือบุญกุศลที่บริสุทธิ์ความอาฆาตพยาบาทจึงคลายไปหรือดวงวิญญาณบางดวงก็ยังต้องการบางอย่างที่เป็นวัตถุทาน เช่นข้าวปลาอาหารนมของเล่นเสื้อผ้าซึ่งต้องทำให้ตรงกับจริตของเขาดวงวิญญาณนั้นถึงจะพอใจและเลิกราไปแม้เวรนั้นระงับก็จริงแต่กรมนั้นไม่ได้ระงับไปด้วยก็ยังคงต้องส่งผลตามกรรมนั้นการที่จะทำให้ทุกข์น้อยลงหรือสุขมากขึ้นเจริญขึ้นก็ต้องเร่งสร้างบุญกุศลหนีกรรมชั่วนั้นไม่ให้ส่งผล การตอบแทนและการบอกกล่าวด้วยความจริงใจเช่นนี้ต่อให้ผู้ที่ไม่มีตัวตนปรากฏให้เห็น ซึ่งสิ่งนั้นเราไม่เรียกว่าความหลงไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลแต่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องและได้ผลอาจนำมาให้หลุดพ้นจากกรรมไม่ดีที่ตามอยู่ได้ หวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้ผู้ที่คิดกำลังจะทำได้หยุดคิดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ